Come on. Come on.
เหลือเนื้อย่างเอง ไม่ต้องพูดอ่ะ
เป็นใบ ชน
ปากเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้มากินส้มตำแยกพิชัย เรากลับมาอยู่ในสงครามพิชัยดาบหัก นี่ครับแยกพิชัยมีร้านส้มตำเด็ดๆอยู่ครับ นี่คือร้านพิเศษ มาคนสวย กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยครับ แบบ
มัวแต่รีวิวไม่กินสักที หิวแล้วนะ
ลาบครับโอ้สั่งเยอะจังกินหมดไหม
ยากแหละ
ส้มตำครับ
จริงมันต้องเป็นไข่ต้มปะ
นี่ต้มแซ่บครับ
อืม
หมูแดดเดียวครับ กินกับ ตำถาดนะครับ ครับโอ้โหนี่แบบ กินน้ำลายเอื้อกๆขนาดคนตักยังกลืนน้ำลายครับ คือ กินได้สักทีนะครับก็บอกอย่างนี้ แบบ รีวิวนะครับโอ้โห อร่อยมาก กับบรรยากาศแบบแซ่บๆนะครับ
แซ่บมาก
นี่ครับสูตรจิ้มแจ่ว โอ้เสียวจริงๆครับ แต่คนเดิมสะกิดอดกินพอดี